ได้เวลาพาแซ่บพานัวอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ปิ๋มก็มีกุ้งสดอยู่ในตู้เย็นเนาะค่ะ ก็งัดออกมา มาค่ะ ปิ๋มสิเฮ็ดเมนูอีหยังค่ะพี่น้อง กะบ่ม่มตำดอกค่ะ <laughs> ใส่ปลาร้านัวๆ ใส่อันผักอันซี่ นี่พี่น้องคะ เพิ่มความหอม ตัดคงตัดคาวก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะ ใส่กระเทียมโทนดองไปนำ แล้วก็มื้อนี้ปิ๋มสิบอกว่าปิ๋มได้ข้าวปุ้นเส้นใหญ่มาค่ะพี่น้อง มาซิมไปพร้อมๆ กันว่าสิแซ่บสินัวขนาดใดเนาะค่ะ ขนมจีนเส้นใหญ่กับตำกุ้งสดจ้าพี่น้อง มาเลยจ้า
มาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ปิ๋มได้ตำข้าวปุ้นเส้นใหญ่ หรือว่าขนมจีนเส้นใหญ่ค่ะพี่น้อง ใส่กุ้งสดนี่ ข้าวปุ้นเส้นใหญ่ๆ เลยค่ะ ใส่กุ้งสด เส้นใหญ่ๆ นี่ เหนียวนุ่มดีแฮงค่ะ กุ้งสดค่ะ ป๊าด เผ็ดสะใจแฮงมื้อนี้ มาค่ะ แตงกวา ยอดผักขาค่ะ กินกำหนึ่งโลดค่ะ มันจั่งสิแซ่บ มะระ เนื้อค่ะ เด็ดโตกุ้งมาแบบนี้ ซ้อนซ้อน เอาตัวกุ้งใส่แบบนี้ค่ะ ตักน้ำตำใส่ มีกระเทียมโทนนำ คำใหญ่ๆ พร้อมปิ๋มเลยค่ะพี่น้องคะ แซ่บแฮง กินคะน้าลวกกันค่ะ แข่งข้าวปุ้น เส้นใหญ่ถึงใจแฮงมากค่ะพี่น้องคะ แซ่บแฮง แกมแครอทจักหน่อยค่ะ เบบี้แครอท แซ่บ แครอทกรอบๆ มาค่ะพี่น้องค่ะ ซดกระเทียมโทนดอง เด็ดกุ้งใส่อีกค่ะ แซ่บแฮงแบบนี้ ตักน้ำนัวใส่ น้ำตำนัวๆ เลย ตักน้ำตำราด ป๊าด พี่น้องเบิ่ง ปื๊ด โอ้ย ฉ่ำๆ มาค่ะพี่น้องคะ แซ่บแฮง ผู้ใดยังบ่ทันได้จัดต้องจัดเด้อค่ะ เมนูนี้ปิ๋มบอกเลยว่าแซ่บสุดยอด อ๋อ ทุกคนคะ เผ็ดกับเผ็ดได้เด้อเนี่ย มาค่ะ คำปมๆ กินกับคะน้าหวานๆ เลยค่ะ ป๊าด แซ่บแฮงค่ะพี่น้องค่ะ เทิงแซ่บเทิงเผ็ดบัดเนี่ย ค่อยๆ เด็ดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผักขานี่แบบ ผู้ใดบ่ระวังน่ะ หนามสิตำมือ เผ็ดกับเผ็ด โอ้ย พี่น้องคะ คำใหญ่ๆ เลยค่ะ ม้วนใส่เส้นขนมจีน แบบนี้ค่ะ โอ้ย เผ็ด แต่แซ่บ ขออภัยเสียงรถแล่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ บ้านติดทาง ขอโทษหลายๆ เด้อค่ะ มาค่ะ ฉ่ำๆ เลยค่ะ มาค่ะ เผ็ด ส่วง มักขนมเส้นฮะ มักขนมเส้นเส้นใหญ่แฮงค่ะ ขนมจีนเส้นใหญ่ เผ็ด <laughs> แซ่บแฮงค่ะมื้อนี้ ค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้ปิ๋มก็จะขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้จ้า